รถครอบครัวขนาดใหญ่ที่พร้อมพาครอบครัวคุณไปได้ทุกที่ หรือจะไปกับเพื่อนยกแก๊ง และที่สำคัญต้องให้ความสะดวกสบาย และก็ความทันสมัยอีกด้วยค่ะ
ต้องยกให้เขาคันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Toyota Alphard ปี สองพันสาม นั่นเองค่ะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงด้วยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าถ้าคนไหนได้ชมรอบๆคันไปพร้อมๆกับเราต้องตกหลุมรักเขาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะชมจากบอดี้ด้านหน้ากันต่อเชิญค่ะ
เราจะเริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นไฟดวงโตๆแบบนี้เลย เป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นซี่ๆสวยงามแบบนี้เลย และที่พิเศษเลยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สอง จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองค่ะ
คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี หก สูบ ยี่สิบสี่ วาล์ว หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเครื่อง วี หก นั่นเองค่ะ ในเรื่องของความแรงของเขาไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนมาพร้อมกับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้ากันไปเลย รับประกันค่ะว่าไม่มีใครแซงได้อย่างแน่นอน
มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลอยขนาด สิบหก ถัดกันมาตรงนี้นะคะ ในส่วนกระจกของเขาครอบด้วยโครเมียมสีเงิน แล้วก็ตรงมือจับก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเช่นกัน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และคันนี้ยังมาด้วยสีขาว ที่เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังนะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านหลังเขาก็จะมีความอย่างนี้เลยนะคะ มีความสูงแล้วก็มีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถได้อย่างดี ด้านบนสุดมาพร้อมกับสปอยเลอร์เก๋ๆเท่ๆแบบนี้ ตรงนั้นนะคะจะเป็นตำแหน่งของไฟเบรกดวงที่สาม ตรงนี้นะคะจะเป็นโลโก้ที่เขียนว่า วี หก นั่นก็คือชื่อเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะคะ ในเรื่องของความแรงไม่ต้องพูดถึงค่ะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะก็เป็นกล้องมองภาพขณะถอยจอด เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้น ในเรื่องของเลนส์นะคะ ในเรื่องของกล้องบอกเลยว่ายังใช้แจ๋วใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน Parking Sensor ด้านล่างมาอีก สี่ ตำแหน่งด้วยกันนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาเราจะถอยหรือมีวัตถุกีดขวางนี้ค่ะ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราได้ทราบ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้น ในส่วนของฝาท้ายนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราชมด้านในกันนะคะ นี่ในส่วนของด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคัน จะเป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะหรูหรามากยิ่งขึ้น ทุกตำแหน่งนะคะ สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังทำออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็อเนกประสงค์มากๆนั่นเอง หนังนะคะ ดูดีๆเลยนะ แบบเป็นหนังแบบเดิมๆ original ของเขามากๆเลยนะคะ ยังไม่มีแตกลายงา ยังไม่มีฉีกขาด ในเรื่องของการดูแลบอกเลยว่าเขาดูแลมาดีมากๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเรานั่งไม่เต็มจำนวนแถวที่สามเนี่ย เราสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะสวยและน่าใช้ขนาดไหนเชิญค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นนะคะ เราก็จะมาชมความสวยงามที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูของเขานะคะ ก็จะมีแบบลายไม้วอลนัทแบบนี้เลยนะคะ แบบสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นุ่มๆนะคะ หนังของเขาเนี่ยยังสภาพปกตินิ่ม กดลงไปยังมีความเด้งดึงเลยนะคะเนี่ยสภาพหนังคือดีมากๆ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ เห็นไหม ปึ๊บทุกบานนะคะ บอกเลยว่าทำงานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นนะคะ ในเรื่องของเบาะเนี่ยค่ะ ตำแหน่งที่คนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะว่าทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะ หนังนี่บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนั่นเอง ก็บอกเลยนะคะว่าในเรื่องของหนังของเขานี่ก็นั่งนิ่มสบายเหมือนกันนะ นี่เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขนของเรานะคะ บอกเลยว่าคันนี้ภายในของเขาเนี่ยคือดูหรูหรามากๆเลย นั่งสบายอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์จริงๆ แล้วบอกเลยนะคะว่าทุกตำแหน่งที่นั่งเนี่ยสบายสุดๆ เพราะว่าแบบเบาะของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของเราเวลานั่งหรือเดินทางไกลๆรับประกันว่าไม่เมื่อยแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ตรงพวงมาลัยนะคะ ในเรื่องของพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะสี่ก้านหุ้มหนังนะคะ เป็นอ่า multifunction นะนี่เลย และที่สำคัญในเรื่องของลายไม้เนี่ยกิ๊บมองว่ามันเป็นความหรูหราอะไรก็ตามที่มีแบบลายไม้เข้ามาผสมหรือว่ารวมอยู่เนี่ยทำให้ของเขาเนี่ยดูทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น ที่สำคัญอายุการใช้งานของเขานะคะ บอกเลยว่านานมากๆนั่นเองนะ เห็นไหมเนี่ยยังมีความเงาความวาวอยู่เลยนะคะ จับกระชับมือสุดๆเลย สามารถปรับโช้คได้สองระดับนั่นก็คือ Comfort กับ Sport นั่นเองนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะ ฝั่งซ้ายมือของกิฟนี่เลย แล้วก็ถัดกันมาก็จะเป็นที่กดปุ่มเปิดฝาท้ายอัตโนมัติตรงนี้นะคะ เห็นไหม อือหือส่วนฝั่งขวามือของกิฟนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าปุ่มเปิดประตูสไลด์นะคะ จะเป็นแบบอัตโนมัติเป็นไฟฟ้านะ ตรงนี้ชึบตรงนี้ได้เลย ตรงคอนโซลของเขาก็จะมาพร้อมกับลายไม้วอลนัทสวยๆแบบนี้ แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมสีเงินนะคะ ปึ๊บสวยมากๆเลย ข้างๆของกิฟนะคะ ก็สำคัญมากๆ ในเรื่องของเบาะปรับในเรื่องของอุณหภูมิ ร้อนเย็นก็คือปรับตรงนี้ได้เลย เขาจะมีแยกฝั่งซ้ายขวาให้กับเรานะ นี่ ในส่วนของม่านที่อยู่รอบคันนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่แมนนวลนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเรากดตรงนี้ได้เลยนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็ด้านบนของเราก็จะมีมูลรูเพื่อทำให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยโปร่งโล่ง แล้วก็รู้สึกนั่งแล้วสบายๆ เวลาออกต่างจังหวัดกิ๊บบอกเลยว่าฟินสุดๆนั่นเองค่ะ
นี่เลยค่ะ ประตูของเขาเป็นประตูแบบสไลด์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาได้จัดความ วี ไอ พี มาให้คุณเลยนะคะ อย่างตรงเบาะที่เจี๊ยบนั่งเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนุ่มๆแบบนี้เลย เหมือนกับโซฟาเลยนะคะ และที่สำคัญเลยสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะปรับเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ ก็สามารถทำได้ และปรับเอนนอนก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีที่รองน่องมาให้ด้วยค่ะนี่เลยค่ะ ให้ความสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตลอดทุกการเดินทางก็จะทำให้เราไม่เมื่อยล้าเลยนะคะ และในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเป็นสีที่ให้ความสะอาดนะคะ แล้วก็มีความหรูหรามากๆด้วย และเพื่อเพิ่มความสุนทรีนะคะ เปิดรับสายลมแสงแดด คันนี้ก็มีซันรูฟมาให้ด้วย รับรองได้เลยว่าถ้าใครเดินทางไปกับคันนี้ก็ไม่มีเบื่ออย่างแน่นอนเลยค่ะ Toyota Alphard คันนี้มีระบบ ที อาร์ ซี หรือระบบช่วยป้องกันการหมุนฟรีของล้อ ซึ่งจะทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายขึ้น เช่นการออกตัวเข้าโค้ง ถนนเปียก การทำงานของระบบจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วของทั้ง สี่ ล้อ ซึ่งระบบ ที อาร์ ซี จะส่งสัญญาณไปควบคุมระบบเบรก เพื่อไปชะลอความเร็วของล้อหลัง พร้อมกับส่งสัญญาณไปควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ให้ลดกำลังลง เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุได้มากยิ่งขึ้นค่ะ รถตู้คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เป็นรถเบาะ วี ไอ พี สี่ ที่นั่ง แล้วก็ยังเป็นรถยอดนิยมอันดับหนึ่งอีกด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย